ครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับพามาดูนะครับวัวคลอดลูกอีกแล้วครับ ที่ว่าเหลืออีกแม่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแม่ ไทยใหญ่นะครับ ตื่นเช้ามาตั้งแต่6 โมงนะครับออกมาก็เจอเลยนะครับคลอดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ทุกคน เป็นลูกตัวเมียนะครับ สีแดงนะครับ ดีใจนะครับได้ ตัวเมียสักทีหนึ่งนะครับ จากจำนวน5แม่นะครับ ได้ตัวเมีย2ครับ ตัวผู้3ยังหานมไม่เจอนะครับ ทุกคน นะมันยังไม่รู้จักแม่นะครับนะไปตาม กินนม แม่อื่นนะครับ แม่ก็ตามครับ ลูกยังหานมไม่เจอนะครับ หัวนมแม่ใหญ่มากครับ ลูกก็ ไปติดแม่คนนู้นมั่งตามแม่ตัวนี้มั่งครับ นี่ครับทุกคนตั้งแต่ ดวงอาทิตย์ยังไม่ออกเลยนะครับ ยัง เช้ามืดอยู่เลย ออกมาก็เจอเขาเดินตามแม่เขาครับ ไม่ใช่ตามแม่เขานะครับ แม่ตามลูกครับ เพราะว่าแม่ ลูกนะ สับสนนะครับ แม่ตัวเองแม่ตัวไหนเป็นแม่ของตัวเองนะครับนั่น ลูกสีแดงเลยครับ ทุกคนสีแดงเข้มเลย อย่างนี้ก็ต้องเอาไอ้ แม่ตัวอื่นออกไปก่อนนะครับ ให้เขาอยู่กับแม่2ตัวนะครับ เขาถึงจะรู้จักแม่ แล้วก็จะได้หานมเจอนะครับ นะครับ รกน่าจะยังไม่ออกนะครับ ทุกคนยังติดอยู่กับ มดลูกแม่เขาเลยครับ ตอนแรกก็กลัวว่ารกจะออกแล้วมันจะกินรก แต่ก็ยังไม่ออกนะครับทุกคนนะ ยังห้อยตองแตงอยู่เลย เดี๋ยวจะเอาตัวอื่นออกไปก่อนนะครับ ออกไปให้หมดให้เหลือครับ2ตัวนะครับ เกือบจะได้แล้ว มันอ้าปากไม่ได้นะครับ หัวนมใหญ่นะครับทุกคน มันอ้าปาก ไม่ได้นะครับ อมหัวนมแม่ไม่ได้นะครับ หัวนมแม่ก็ใหญ่มากครับ นะ มันยังสับสนอยู่เนาะ แม่มันหลายตัวนะครับอยู่ด้วยกันหลายตัว ตามแม่ตัวอื่นจะไปกินนม แม่ตัวอื่นแหละ แต่มันจะหาง่ายด้วยแม่ตัวอื่นนะเพราะว่ามันนมหัวนมเล็กครับ นะ วันนี้วันที่31ครับ ผสมเมื่อวันที่27เดือนมีนาครับ เลยมา3 วันครับ นี่เจ้าตัวผู้นี่เจ้าอาปาจีดื้อมากทุกวันนี่ปล่อยไม่ได้เลยเอาไปล่ามไปมัดไว้ก็ เชือกขาดหลุดทุกทีเลยครับแล้วก็ตาม วัวฝูงอื่นไปครับเห็นตัวเมียไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ตัวเมีย ที่ปล่อยตามทุ่งครับเป็นสัตว์สู่2ตัวนะครับ แต่อาปาจีนี่ไปตามอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าได้ขึ้นหรือเปล่าครับ ตอนเย็นเนี่ยเอามาไม่ได้เลยครับ ดึงมายังไงก็ไม่มานะครับ ต้องผูกติดกับรถซาเล้งนะกลับมานะครับพอปล่อยแล้วก็วิ่งไปอีกครับ ก็ต้องไปตามอีกแล้วก็ ผูกกับรถซาเล้งมาอีกครับ ถึงมาอยู่ได้ถึงเข้าคอกได้ เหนื่อยนะครับทุกคน ตัวผู้เนาะจะไม่ปล่อยมันก็อยู่แต่ในคอกเนาะมันไม่มีเกี่ยวหญ้าให้กินมันก็ไม่อิ่มนะครับทุกคน จะเอาแต่อาหารให้กินมันก็ไม่คุ้มครับ วัวทุกวันนี้ราคาถูกครับแต่หัวอาหารแพงมากครับทุกคน นี่ครับ นี่ เจ้าตัวสวยนอนอยู่นี่นี่แม่เขาแม่กำแพงแสนครับ ตัวใหญ่มากแม่เขาครับ นี่ก็ตัวแม่เขาตัวนี้ก็ นู่นแม่เขายืนอยู่โน่นครับ แล้วก็ตัวขาวตัวขาวนี่แม่นี่ แม่น้ำตาลเนี่ยแม่ตัวเล็กครับ ที่ติดกับแม่เขาเนี่ยไอตัว กำลังจะชนเขาเนี่ย นน อันนั้นก็ นู่นแม่เขาอยู่โน่นนะเป็น บรามันครับ แม่บรามันครับ ยังมี สาวอีกตัวหนึ่งนี่ยังไม่เป็นสัตว์เลย3 ปีแล้วนะครับทุกคนนะ สูงมากยังไม่เป็นสัตว์เลย ทุกตัวก็นี่แหละครับ เจ้าอาปาจีนะครับเป็นพ่อพันธุ์ครับทุกคน เนี่ยลุ้นมากครับทุกคน วัวออกลูกเนี่ยลุ้นให้เขาได้กินนมเร็วๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ เนี่ยมันจะเจอแล้วนะ มันเจอแล้วแต่มันหัวนมมันใหญ่ด้วยเนาะ หัวนมใหญ่มันก็เลย เนี่ย ลุ้นมากครับทุกคน เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับประมาณ อีกชั่วโมงถ้ากินไม่ได้ต้องหาทางให้เขากินให้ได้นะครับต้อง มัดแม่ไว้นะครับมัดขาไว้เลยครับแล้วป้อนนมก็ให้กินให้ได้เลยครับ นอนออกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ เอาพวกตัวอื่นออกไปก่อนครับทุกคน ไม่งั้นเขาจะกินไม่ได้เลยนะ เหนื่อยแล้วนอนเลย นอนเลยทุกคน ที่จริงมันหานมเจอแต่ว่ามัน หัวนมมันใหญ่นะครับหัวนมแม่เขาใหญ่นะมันอ้าปากไม่ได้นะครับ อ้าปากอมไม่ได้เลย เดี๋ยวต้อง ช่วยเขาแหละ สักพักหนึ่งนะครับก็จะ ต้องช่วยเขา ป้อนนมให้เขากินให้ได้นะครับ ได้ตัวเมียแล้วสมใจแล้ว สมใจ หลังจากลุ้น ตัวผู้มา3ตัว ตัวเมีย2ตัวครับ ตอนแรกตัวเมียตัวหนึ่งครับลุ้นว่าอยากได้ตัวเมีย มันก็ได้จริงๆครับ นู่นก็ปล่อยแล้วเจ้านู้นปล่อยออกจากคอกไปแล้วครับทุกคนนะ เดี๋ยวให้เขาไปให้ ไปให้พ้นก่อนครับเดี๋ยวพอปล่อยแล้วพวกนี้มันจะวิ่งตามเขา เราก็เอาไปที่อื่นเราเอาไปมัดไปล่ามไว้ ไม่ให้มันปนกับเขา ดูสองตัว สองตัวนั้น ประลองฝีมือกันแล้ว ครับเดี๋ยวเอาพวกตัวอื่นออกไปก่อนครับ จะมาลุ้น ให้กินนมเหลืองให้ได้นะครับ ให้จะได้แข็งแรง จะได้มีภูมิต้านทานโรคครับ ถ้าได้กินเร็ว เท่าไรยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ยังหานมไม่เจอนะจริงๆเขาแข็งแรงอยู่ครับหานมเจออยู่ครับแต่ว่าอ้าปากไม่ได้อ้าปาก กินไม่ได้นมเขาใหญ่หัวนมใหญ่นะครับเลยต้องทำไม่ได้จริงๆก็ต้องช่วยกันนะครับ ช่วยป้อนให้เข้าปากให้ได้นะครับ พอได้ครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะ สบายแล้วทีนี้เขาก็จะจำนะครับ เขาก็จะกินได้ตลอดนะครับทุกคน แค่นี้นะครับ